หิวเหล้าไอ้สัตว์ <laughs> เราเล่น หิวบาร์บีคิว werewolf เล่นเกมบนสระว่ายน้ำเล่นอะไรโคตรเหนื่อยอ่ะจริงๆวันนี้เหนื่อยมากแล้วทะเลมันแบบส้มเกือบถูกทะเลพาไปอ่ะ สุดจริง
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับคือคืนที่สองนะครับที่เรามาเที่ยวที่ปราณบุรีนะครับเราอยู่ที่รีสอร์ทนะครับ Cross หัวหินนะครับเบบุรีที่ปราณบุรีนะครับหรือเรียกง่ายๆ Cross หัวหินปราณบุรีนะครับวันนี้เราไปเล่นนะครับเพราะที่นี่เขาจะมีให้เราเล่น kitesurf มีให้เล่น paddle board อ่ะผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ SUP board นะครับก็คือเรายืนบนเหมือนคล้ายๆ surfboard แล้วเราพายอะนะครับเหนื่อยมากแล้วเราเล่นเกมกันตลอดเราเล่นทุกเกมเลยนะเรากับทีมงานเด็กฝึกงานทุกอย่างเล่นทั้งแบบโอ้โหเกม werewolf เล่นเกมบนสระว่ายน้ำเล่นอะไรโคตรเหนื่อยอ่ะจริงๆวันนี้เหนื่อยมากแล้วทะเลมันแบบส้มเกือบถูกทะเลพาไปอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาทำกับข้าวกินกันทุกคนหิวใช่ไหมหิวยังอ่าหิวกันหมดแล้วเราจะมาทำบาร์บีคิวแบบบ้านๆไอ้บาร์บีคิวแบบเสียบไม้ทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำก็คือเราซื้อหมูมาเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับเราก็ให้ส้มสไลด์ไปแล้วพอสไลด์เสร็จปั๊บเราหมักด้วยน้ำโซดาก่อนเพื่อมันจะได้ช่วยให้มันนิ่มๆง่ายที่จะกัดนะครับอ่าตอนนี้เราจะมาทำซอสบาร์บีคิวแบบชิลๆนะครับเราจะไม่ได้ทำซอสบาร์บีคิวแบบบาร์บีคิวฝรั่งนะเราทำซอสบาร์บีคิวแบบบ้านๆของเราเนี่ยมันจะได้อร่อยเพราะว่าจริงๆไม่มีใครอยากกินบาร์บีคิวฝรั่งตอนเรามาเที่ยวต่างจังหวัดหรอกนึกออกป่ะมันแบบอยากกินบาร์บีคิวไม้ๆอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเรามาหมักกันเลยดีกว่านะครับง่ายๆครับอย่างแรกนะครับผมจะใช้ซอสมะเขือเทศนะครับมันจะให้ความหวานแล้วก็ช่วยทำให้เนื้อมันอ่ะเนื้อหมูเนี่ยนิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่ะแล้วก็เราต้องการความเผ็ดนิดนึงแล้วก็รสชาติไทยๆหน่อยก็ใส่ศรีราชาเข้าไปนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ พริกป่นนะครับเราต้องใส่ไปด้วยเพราะเราชอบให้มันเผ็ดๆนะครับ อืม แล้วก็จริงๆส่วนตัวผมผมชอบใส่มัสตาร์ดเข้าไปด้วยเพราะมันจะได้แบบไปตัดกับรสหวานๆนะครับ หอมแดงหอมผมไม่รู้ว่าหอมสีแดงเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยหอมแขกนะครับเราใส่เข้าไปด้วยจะได้มีรสชาติที่หอมๆด้วยนะครับเพราะมันคือหอมแล้วก็ขอมะนาวหน่อยแล้วเราก็คลุกให้มันเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบด้วย พริกหยวกนะครับแล้วก็มีสับปะรดด้วยนะครับแต่ยังไม่ได้ปอกนะครับเราลืมนะครับนี่ เราหมักไว้สักนิดนึงนะครับประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับเราก็ค่อยเอาไปย่างกัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาการีนเนี่ยไปทาๆด้วยนิดนึงเพื่อจะได้มีกลิ่นหอมๆนะครับเหมือนหอมเนยหน่อยนะครับ จริงๆเราใส่ผงบาร์บีคิวเข้าไปหน่อยไหม ให้มันมีแบบ
ใส่ไปเลยพี่
ใช่ไหม
ใส่ไปเลย
แต่มันต้องเยอะมากนะ
เพราะว่ามีเยอะเลย
แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับสักนิดนึงตอนนี้คือไก่กระเทียมเรานะครับแล้วก็อันนี้คือเนื้อที่ผมก็หมักคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวเอาไปย่างไป
ไหนไก่พี่
นี่อ๋อคอหมูย่าง คอหมูย่างครับ
Cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave.
ระหว่างที่ <coughs> ทีมงานเรากำลังเสียบหมูเข้าไม้อยู่นะครับ เราก็จะมาย่างเนื้อก่อนนี่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว
อันไหนสวยสุดฮะ
เหมือนอะไรรู้ป่ะดู ฉลามหัวค้อนอ่ะ อันไหนสวยสุดไม่มีอันไหนสวยเลย
หัวเสียบใหม่ทุกคน อันไหนอร่อยสุดดีกว่า
นี่เอาไปแขวนไว้หน้าบ้านเอาไว้ไล่ฝนอะอย่างเงี้ย
โมบายอ่ะ
มาแล้วนะครับที่ทีมงานเราเสียบไม้ไว้ เรามาย่างกันเลยดีกว่า
So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
เนื้อเราก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาย่างบาร์บีคิวให้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทานกันนะครับก็หิวกันโคตรๆแล้วจริงๆผมยังหิวเลยเนี่ย
'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave.
หิวเหล้าไอ้สัตว์ <laughs> เราเล่น หิว บาร์บีคิว
I'm in a tropic club.
<laughs> อ่าเราก็ทำเสร็จเกือบจะเรียบร้อยแล้วนะครับส้มก็ยังตัดหมูอยู่นะครับพวกนั้นเด็กก็ยัง ย่างพวกผักพวกเห็ดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองกันเลยดีกว่าเราจะได้ให้เขา มาพักผ่อนแล้วได้กินกันเร็วๆนะครับอ่ะ บาร์บีคิวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาลองชิมกันดีกว่า หอมอ่ะ อืมใช่
ได้ใช่ไหม
อืมรสชาติเหมือนบาร์บีคิวปิ้งย่างปิ้งข้างทางอ่ะอร่อยผมชอบ เดี๋ยวใส่พริกไทยหน่อย พริกพริกไทยผงอ่ะได้เลย แล้วก็ข้าวโพดเรานะครับ
ไหม้ด้วย
ข้าวโพดไหม้ฮะมันต้องไหม้อย่างนี้เหรอบาร์บีคิวอ่ะ
ใช่เพราะว่าไฟเพราะว่าไฟมัน
อืม
สุกไหม
สุก อร่อยดีนะเราใส่มาการีนเข้าไป
หอม
เรามาลองคอหมูย่างบ้างขออนุญาตใช้มือนะครับ สุดตีน สุดตีน เต็ม
ผมแอบกินชิมไปแล้วเว้ย
ใช่ป่ะอร่อยมากแล้วบางๆแบบนี้ยิ่งดีนะถ้ามีข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยเลยอะ
เดี๋ยวมาจกได้เลย
เสียดายน่าซื้อข้าวเหนียว
อู้หู
น่ากินจุง
เมื่อกี้มีแม่ค้ามาขายหอยเราก็เหมาหอยแม่ค้ามาด้วยนะครับ
โหบางมากอ่ะ
สี่กล่อง
บางมาก
อืมบางมากอร่อย
อืม
มีหอยนางรมด้วยนะครับสดมาก
อืม
อ่ะ
พี่ส้ม
ฮะ
ออกจากงานเถอะ
อืม
หมักหมูย่างใช่ไหม
อยู่ลองอร่อย
หมักหมูย่างได้แต่น้ำจิ้มแจ่วไม่รอดอ่ะทำไงดีอ่ะ
อันนี้ดูทานใช่ไหม
อันนี้พวกเราทำกันหมดทั้งทีม
อืม
ฮะ
อร่อย
ถ้ามีพริกไทยอ่ะได้เลยอ่ะ
อืม
ก็ ขอเคี้ยวก่อน
อร่อยมาก
เดี๋ยวเราจะมาพักผ่อนกันต่อ แล้วก็น้ำลายไหลเลย
อันนี้หอย
แล้วก็ให้ทีมงานเรามาทานพักผ่อนกันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครสนใจจะมาเที่ยวที่รีสอร์ทนี้นะครับ ก็มาได้นะครับ ที่ Cross หัวหินเบบุรีปราณบุรีนะครับ ก็มาดูได้นะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ที่นี่ดีมากๆจริงๆนะ มีเครื่องเล่นให้เล่นชิลมากนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นส่วนตัวกันมาก สนุกกันไหมครับทุกคน
สนุกมาก
ใช่ไหม
ดีมากที่ถ่ายรูปเยอะมาก
เราก็อยู่ที่นี่อีกคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราค่อยกลับกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ทีมงานมาทานกันดีกว่า
ทีมงานบอกยังทำงานอยู่เลย
มีแมวด้วย
เฮ้ย จองอันเนี้ย จองจ้า อร่อยมากเลยพี่ส้ม
ส้มหั่นส้มหั่นบางไงพ่อกินบางๆมันจะได้แบบ
อืม